ที่บอกกล้าโทรไปย้อนว่าย่านสายมันซ้อนกันย่านรถไฟชนกันย่านอายเลิกกันกับเขาย่านคันว่าอายรับสายย่านผู้สาวอายสิเครียดเอาโอ้ยบ่เว้าดอก
ขอ
มีผู้สาวอยู่แล้วไว้สร้างมากล้าแจกเบอร์ ระวังไว้แน่เด้อเดี๋ยวผู้สาวอายสิฮู้ บ่แม่นบ่อยากได้กันลอยแม่มเอาไว้อยู่แต่ก็ฮู้ว่าบ่ควรโทรไป ก็เสียดายก็เสียดายคือกันนั่นละคันได้เป็นพ่อของลูกก็คือสิคักหลายบ่แม่นว่ายอดชำระค่าโทรบ่พอใจแต่เฮาพอกันซาไป ก็เลยต้องอดเอา ที่บอกกล้าโทรไปย้อนว่าย่านสายมันซ้อนกันย่านรถไฟชนกันย่านอายเลิกกันกับเขาย่านคันว่าอายรับสายย่านผู้สาวอายสิเครียดเอาโอ้ยบ่เว้าดอก คันแม่นอายบ่ทันมีผู้สาวคนอื่นต้องข้ามศพน้องไปก่อน สิบ่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอนสิเอาอาย
ฉัน
มาเป็นแฟนให้ได้
อืม
ก็เสียดายก็เสียดายคือกันนั่นละคันได้เป็นพ่อของลูกก็คือสิคักหลายบ่แม่นว่ายอดชำระค่าโทรบ่พอใจแต่เฮาพอกันซาไป ก็เลยต้องอดเอา ที่บอกกล้าโทรไปย้อนว่าย่านสายมันซ้อนกันย่านรถไฟชนกันย่านอายเลิกกันกับเขาย่านคันว่าอายรับสายย่านผู้สาวอายสิเครียดเอาโอ้ยบ่เว้าดอ
ขอให้เมื่อ
ก
อืม
ที่บอกกล้าโทรไปย้อนว่าย่านสายมันซ้อนกันย่านรถไฟชนกันย่านอายเลิกกันกับเขาย่านคันว่าอายรับสายย่านผู้สาวอายสิเครียดเอาโอ้ยบ่เว้าดอก คันแม่นอายโสดสิ่งจริงใจ ก็สิโทรไปอยู่ดอก
อืม อืม บายบาย The end เยี่ยมก็อยากให้เราไปเจอกับคนดีๆนะ
งานด้านการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมนั้น คืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาและทางจิตใจ ซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุทั้งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ของความเจริญด้านอื่นๆทั้งหมด และเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้เรารักษาและดำรงความเป็นไทยไว้ได้สืบไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร